อยากทำ portfolio แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน จะต้องยื่น TCAS แล้วยังไม่เตรียม portfolio เลยทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบมาแบ่งปันกัน สวัสดีทุกคนเจไฮนะครับผมอะตามปากอนนะฮะเรารู้ว่าน้องๆม.ปลายหลายๆคน ที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพอร์ตกัน แต่ว่าหลายคนก็จะแบบ oh my god <laughs> portfolio คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำยังไงดีไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคมาแชร์ความรู้กันนะครับ บอกไว้ก่อนว่านี่จะเป็นสูตรสำหรับการจัดพอร์ตแบบทั่วไป เพราะงั้นต้องเอาไปปรับใช้กันให้เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคลแล้วก็แต่ละคณะที่อยากจะเข้าเรียน แต่ก่อนอื่นคลิปนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเว้ย ผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้ก็คือ Monkey Everyday Monkey Everyday เนี่ยเขาเป็นสถาบันกวดวิชาที่มาในหลักสูตรการเรียนรู้แบบ Self Learning Platform การติวออนไลน์ เพิ่มคะแนนสอบมาในคอนเซปต์เก่งขึ้นได้ทุกที่ ดีขึ้นได้ทุกวัน น้องๆที่อยากจะติวเพื่อเพิ่มคะแนน O-NET หรือว่า GAT PAT 9วิชาสามัญหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ Monkey Everyday เขามีเนื้อหาครอบคลุมมากมายหลากหลายระดับเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว อีกทั้งเนี่ยเขาก็ยังมีคลังข้อสอบปีเก่าๆ แบบย้อนหลังครบครันสุดๆกันไปเลยไอ้ที่เก๋มากสำหรับ Monkey Everyday เนี่ยเขาจะมีแบบประเมินผู้เรียนเพื่อวางแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสม สมมติว่าเราอยากจะเข้าทันตะจะต้องติวจะต้องเรียนบทเรียนไหนบ้าง Monkey Everyday คำนวณมาให้ตุ๊ดๆๆๆเลย และแน่นอนคุณผู้ชมจะไม่พลาดข่าวสารทางการศึกษาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage ของ Monkey Everyday ไว้ด้วยนะฮะ โอ้ครบครันมากๆ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ทุกคน get ภาพเห็นภาพเดียวกันก่อนว่า Portfolio คืออะไร พูดง่ายๆก็คือมันเป็นพื้นที่ที่จะรวมผลงานของเรา ที่จะเป็นการแนะนำตัวเราว่าเราคือใคร มีทักษะความสามารถแบบไหน มันก็จะถูกรวบรวมแล้วก็ถูกย่อยลงไปลงบนสมุดหรือกระดาษหรือว่ารูปเล่ม หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่แฟ้มสะสมงานเท่านั้น No จ้า มันสำคัญมากกว่านั้นมาก ๆ เลย มันสามารถเป็น first impression คนที่จะเข้ามาดูพอร์ตของเราเนี่ย ก็จะดูว่าเอ้ยเราเป็นคนแบบไหน เรามีความสามารถยังไง เหมาะสำหรับคณะที่อยากจะเข้ามาเรียนหรือเปล่า หรือเหมาะสำหรับงานที่เราจะสมัครหรือเปล่าหรืออะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากจะให้ทุกคนพลาดโอกาสในการทำคะแนนส่วนนี้ และยิ่งน้องๆสมัยนี้ที่มีการสอบคัดเลือกแบบ TCAS เนี่ยมันจะต้องใช้พอร์ตใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจนะพอร์ตเนี่ยต้องตั้งใจสูตรในการทำพอร์ต อันนี้เป็นสูตรคร่าวๆจดได้จดนะฮะ จริงๆแล้วการทำพอร์ตเนี่ยไม่ยาก แต่ถ้าใครงงๆ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน พี่มีสูตรมาให้ ครั้งนี้จะพูดถึงพอร์ตทั่วไปสำหรับน้องๆสายวิชาส่วนใหญ่ เราก็จดไปแล้วก็เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสำหรับคณะวิชาที่เราจะยื่นหรือว่าที่มันเหมาะกับตัวเรานะฮะ เริ่มจากเก็บรวบรวมก่อนอื่นเลยสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือไปเก็บรวบรวมผลงานของเราทั้งหมดเอามากองไว้ด้วยกันเรามีอะไรบ้างที่เป็นผลงานของเราเอกสารสำคัญอะไรอย่างนี้ที่พอร์ตควรจะมีหรือบางคณะเขาก็จะต้องการให้เราแนบผลงานหรือเอกสารบางอย่างที่จำเป็นมาด้วยอันนี้เราต้องไปดูเองเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำพอร์ตอย่าลืมไปสอดส่องไปทำการบ้านให้พร้อมก่อนว่าคณะที่เราอยากจะยื่นนี้เขาต้องการพอร์ตแบบไหนเราจะได้เตรียมพอร์ตให้เหมาะสมสำหรับคณะนั้นๆเมื่อเอามากองรวมกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพรวมว่าอ๋อของทั้งหมดเรามีเท่านี้มันน้อยไปหรือเปล่ามันเยอะไปหรือเปล่าสุดท้ายเราจะได้ผลงานที่มันจะแบบพอดิบพอดีนะ หน้าปกหน้าแรกของพอร์ตใครว่าไม่สำคัญพี่จ๋ามันคือ first impression มันคือหน้าแรกของพอร์ตมันจะเป็นสิ่งที่คนจะตัดสินก่อนเลยถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าฉันจะไม่ตัดสินคนที่ภายนอกตัดสินแน่นอน <laughs> จุดนี้สิ่งสำคัญก็คือจะต้องอ่านง่ายชัดเจนสื่อสารเข้าใจเพราะถ้าพอร์ตที่มันมาถึงปุ๊บยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงอ่านไม่ออกมีโอกาสที่จะโดนปัดตกได้ง่ายนะฮะส่วนเรื่องการดีไซน์ออกแบบเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคลิกของแต่ละคณะหรือเป้าหมายที่เราอยากนำเสนอนั้นไปทางไหนอย่างเช่นวิศวะหรือแพทย์เนี่ยเขาอาจจะต้องการ portfolio ที่เรียบง่ายอ่านง่ายอ่านเข้าใจแต่ถ้าเป็นสายสร้างสรรค์สายครีเอทีฟเธอคิดดูมาใน way นี้พอร์ตเราก็ต้องแบบโอ้ ว้าววู้วู้วู้นึกออกไหมเพราะทุกคนก็จะโชว์ของใส่กันเราก็จะนิ่งๆไม่ได้นะไปทำการบ้านดีๆ มาที่หน้าข้อมูลส่วนตัวหลังจากเปิดเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่จะอธิบายข้อมูลส่วนตัวของเราเราเป็นใครชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มาจากไหนความถนัดความชอบคืออะไรความสนใจคืออะไรมาใส่ที่หน้านี้นะมันจะเป็นเหมือนหน้าที่จะอธิบายแนะนำตัวเราให้คนอ่านพอร์ตเนี่ยเข้าใจภายในหนึ่งหน้ากระดาษสิ่งสำคัญคือมันจะต้องอ่านง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็ตรงจุดที่อยากจะนำเสนอและถ้าเป็น2ภาษาได้ก็จะดูฉลาดมากก็จะดูเพิ่มคะแนนเข้าไปแต่ที่สำคัญคือเราจะต้องไม่โกหกพอร์ตของเราถ้าโดนจับโป๊ะแตกได้ขึ้นมานี่คือเราโดนปัดตกเลยนะถึงแม้ว่าเราจะอยากจะเข้ามากแค่ไหนก็ตามก็ต้องซื่อสัตย์นะเพราะว่าคนที่อ่านพอร์ตของเราเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณาอย่าลืมในการจัดวางข้อความหรือรูปภาพให้มีความเหมาะสมอ่านง่ายอ่านสบายตาให้นึกสภาพคนที่เปิดอ่านพอร์ตของเราเขาไม่ได้อ่านคนเดียวเขาอ่านพอร์ตเป็นร้อยเป็นพันเพราะงั้นเนี่ยอะไรที่มันแบบนำเสนอได้ไวปุ๊บก็จะทำคะแนนได้ดีมากกว่าถ้าคิดไม่ออกนึกไม่ออกลองไปดูตัวอย่างใน อินเทอร์เน็ตเขาก็จะมีแนะนำว่าใส่ข้อความประมาณนี้หรือแบบอยากจัดวางสวยๆลองไปดูพวกนิตยสาร magazine เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มทักษะเรื่องการจัดวางข้อความของเราลงไปได้อีก ข้อมูลด้านการศึกษา อันนี้เป็นพอร์ตที่เราจะยื่นในเรื่องของการศึกษาใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยด้านการศึกษาก็จะสำคัญ เคยสอบวัดอะไรมาบ้าง เรียนเป็นยังไงบ้าง เกรดเท่าไหร่ จบจากมัธยมศึกษาอะไร เรียงลำดับจากอดีตปัจจุบัน เขียนชื่อโรงเรียนเต็มอะไรใดๆให้ถูกต้อง คนที่อ่านเขาจะได้เห็น background ว่าอ๋อเด็กคนนี้เขามีการเรียนรู้ประมาณนี้อะไรทำนองนั้น แนะนำตัวเองก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยอธิบายตัวตนของเรา อันนี้ก็จะเรียกคะแนนได้นิดหน่อย อาจจะเป็นบทความหรือจะเป็นคำที่เราเรียบเรียงมา อธิบายถึงตัวเราเล็กๆน้อยๆ เหตุผลว่าทำไมอยากจะเข้าเรียนที่นี่ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถชงส่งเสริมมหาลัยได้นิดนึง เอาที่พอน่ารักน่ารัก อย่าเวอร์ เดี๋ยวจะแบบรู้สึกว่าประจบประแจงมากเกินไป จุดนี้เป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มคะแนนความน่ารักของเรา ไปทำการบ้านมาก่อนนะว่าแบบ คณะนี้เขาทำอะไรเขามีผลงานอะไรยังไง ไม่ใช่ว่าแบบทำขึ้นมาแล้วก็ยื่นพอร์ตไปทั่วทุกคณะ ฉันอยากจะเข้าคณะที่นี่เพราะว่าคณะเรียนนี้มีประสิทธิภาพมาก แต่คือไม่บอกว่าเป็นคณะอะไร เอกสารสำคัญส่วนตัว ก็จะเป็นส่วนที่แนบเอกสารสำคัญที่ทางคณะหรือทางผู้คัดเลือกกำหนดไว้ เช่นแบบใบปพ คือต้องมี standby ไว้กับตัวเองแหละว่าใบสำคัญ 1 2 3 4 เป็นอย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่ในพอร์ตไว้ก็ได้ แต่ว่ามีเก็บไว้กับตัวเองก็จะดี มาถึงส่วนที่เป็นผลงานของเรา ให้คิดซะว่านี่จะเป็นแกลเลอรี่ที่กรรมการผู้ตัดสินเขาจะเดินเข้ามาดูแกลเลอรี่ของเรา แล้วเขาจะเห็นผลงานของเรา แล้วตัดสินว่าคนนี้เขาเก่งแค่ไหน มีศักยภาพ มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้แค่ไหน เพราะฉะนั้นต้องนำเสนอผลงานที่ตรงจุดกับคณะที่เราสนใจอยากจะเรียน หรือส่งเสริมให้พอร์ตเราดูแข็งแรง ซึ่งวิธีการจัดการเนี่ยมันจะแบ่งเป็นผลงานการแข่งขันต่างๆ คือถ้าเราเป็นสายแข่งขัน สายถ้วยรางวัล ชนะการประกวดหรือได้รับใบประกาศนียบัตรอะไรเงี้ย ก็รวบรวมเอาเหล่านั้นมา จะเป็นสแกน จะเป็นถ่ายรูป หรือจะเป็นการแนบรูปภาพที่เกี่ยวข้องที่จะโชว์ว่าเราได้รับสิ่งนี้มาจริงๆนะ เรามีความรู้ความสามารถด้านนี้ พวกใบประกาศเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่แบบใส่แม่งทุกแผ่นปับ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 เป็นคนเก่งมากปับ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 อาจจะสแกนมาแล้วก็ย่อรูปวางจัดเรียงเขียนคำอธิบายประกอบ อันนี้รวมไปถึงพวกกิจกรรมต่างๆ เช่นแบบว่าเป็นประธานนักเรียน กิจกรรมขับร้อง หรือว่าเป็นนักกีฬา ส่วนผลงานที่เป็นชิ้นงานคณะที่จะดูเรื่องฝีมือของเราอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะต้องการให้เราแนบผลงานที่เป็นชิ้นงานเอามาให้ดูหน่อย อาจจะถ่ายรูปสแกนรูป ซึ่งไม่จำเป็นต้องแนบตัวจริงแปะใส่ลงไปนี่หรอกปะเพราะว่าเราไม่มีทางมั่นใจได้ว่าเราจะได้พอร์ตคืนหรือเปล่า แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกอย่างที่เราทำมาลงไปคัดเลือกสิ่งที่จะนำเสนอความเป็นตัวเอง ได้มากที่สุดแล้วก็บ่งบอกว่าเออฉันมีศักยภาพพอนะที่จะมาเรียนที่นี่นะ และถ้ารู้สึกว่าผลงานเราจะน้อยไป ถ้ามันน้อยไป ทำไงทำเพิ่มครับเราอยากจะเรียนต่อคณะนี้จริงๆหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าไม่พอไปทำมาเพิ่ม กิจกรรมใครที่เป็นสายกิจกรรมอาจจะไม่มีผลงานแบบว่าวิชาการใดๆชัดเจนแต่ว่าสายกิจกรรมเยอะก็ขายความเป็นสายกิจกรรมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมประจำโรงเรียนโครงการจิตอาสาและถ้าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรียนออนไลน์ตลอดเลยไม่มีกิจกรรมโรงเรียนไม่มีกิจกรรมอะไรที่จัดมาที่เราจะเข้าไปแบบใส่พอร์ตได้ก็ลองใส่กิจกรรมที่เคยทำต่างๆนอกชั้นเรียนเช่นไปเรียนรู้อันนี้มาเพิ่มเติมหรือว่างานพาร์ทไทม์ที่บอกว่าเราเป็นคนแบบว่าตั้งใจอะไรแบบนั้นเนี่ยมาในส่วนนี้จะช่วยยืนยันได้ว่าเราเป็นคนที่เข้าสังคมได้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างถ้าแบบที่ผ่านมาไม่มีอะไรเลยลองหา hobby ดูว่างๆชอบเล่นกีตาร์ว่างๆชอบอ่านหนังสืออย่างน้อยมันก็จะได้มีอะไรไปนำเสนอให้กับคนที่เปิดพอร์ตเราเนื้อปะสิ่งสร้างสรรค์อื่นๆที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับให้เราฟรีสไตล์อยากจะใส่อะไรที่จะสามารถเพิ่มคะแนนให้กับเราเช่นคำนิยามคำรับรองจากคุณครูมีลายเซ็นอะไรเงี้ยก็เรียกคะแนนได้ดีเหมือนกันหาจุดที่จะทำให้เราดูมี story ขึ้นมาที่น่าจดจำมากขึ้นอย่าลืมว่าคนที่มาดูพอร์ตเราไม่ได้ดูของเราแค่คนเดียวเนาะเขาดูพอร์ตอีกเป็นร้อยพอร์ตเพราะงั้นถ้าเกิดเราเขาเปิดดูเราแล้วเขาจำเราไม่ได้เนี่ยอันตรายมากๆแต่ก็นั่นแหละทั้งหมดนี้ keep it simple ทำให้เรียบง่ายสบายตาที่สุดหลังจากที่ได้มาทั้งหมดแล้วเข้าเล่มกันเอาทุกอย่างมากองรวมกันจัดเรียงเรียบร้อยแล้วตรวจเช็ค recheck ดีๆทีนี้เมื่อรวบรวมมาได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องยื่นพอร์ตยังไงจะเป็นการยื่นพอร์ตแบบออนไลน์ก็จะต้องทำให้มันยื่นออนไลน์แบบคนเปิดดูเนี่ยไม่สะดุดหรือถ้าเป็นการยื่นแบบออฟไลน์จะต้องไปยื่นที่มหาลัยก็ต้องเอาไปเข้าเล่มดีๆหรือใส่แฟ้มที่ดูสวยงามแล้วก็ที่สำคัญเราจะไม่เสียดายถ้าเราไม่ได้พอร์ตอันนั้นคืนมา อันนั้นคือหลักสูตรการทำพอร์ตคร่าวๆที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนต้องเอาไปปรับใช้ดูให้เหมาะสำหรับแต่ละคนแต่ละคณะย้ำเตือนบ่อยมากว่าให้เอาไปปรับใช้เพราะว่าแต่ละที่แต่ละคณะเขาจะกำหนดมาไม่เหมือนกันใช่ไหมไปทำการบ้านมาดีๆแล้วนอกจากเรื่องของ portfolio ที่จะต้องเตรียมตัวแล้วเนี่ยการสอบเข้ามหาลัยเนาะสมัยนี้ก็จะมี T-CAS ใช่ไหมสำหรับน้องๆซึ่งการสอบ T-CAS สำคัญไม่น้อยไปกว่าพอร์ตเลยคะแนนการสอบเนี่ยจะเป็นตัวยืนยันอีกตัวหนึ่งว่าเรามีโอกาสติดที่นี้หรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นขอแนะนำระบบ T-CAS ของ Monkey Everyday ทุกคนฟังก์ชัน T-CAS ของ Monkey Everyday เนี่ยเขาก็จะมาช่วยในการวางแผนการสอบในแต่ละคณะที่เราใฝ่ฝันในตัวฟีเจอร์ก็จะมีการคำนวณคะแนนพร้อมกับเปรียบเทียบคะแนนปีก่อนๆที่จะช่วยบอกเราได้ว่าปีก่อนๆเนี่ยคะแนนโดยรวมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่และคะแนนของเราที่เรามีเท่านี้เนี่ยมัน มีโอกาสติดไหมมีโอกาสไม่ค่อยติดเนี่ยจะต้องศึกษาคอร์สเรียนอันไหนที่เหมาะสำหรับในการเตรียมตัวเพื่อเอาไปสอบให้ติด วิธีการก็คือสมมติว่าเราอ่ะอยากจะไปเข้าคณะทันตะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็กรอกคะแนนลงไปคะแนนคาดหวังคะแนนที่เราอยากจะได้ประมาณเท่านี้กรอกลงไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะคำนวณให้ว่าเอ้ยคะแนนทั้งหมดของเราเนี่ยมาได้เท่านี้เมื่อเทียบกับปีก่อนๆมีโอกาสติดไม่ติดเท่าไหนและถ้าเกิดว่ามันยังน้อยไปคอร์สเรียนตัวไหนบทเรียนตัวไหนที่จะมาช่วยส่งเสริมแล้วก็รีบทำการบ้านให้พร้อมสำหรับการสอบบทเรียนที่นำเสนอมาเนี่ยมันก็จะไปตอบโจทย์ว่าโอ้จะต้องเลี่ยงตัวนี้นะจ๊ะแล้วมันยิ่งดีมากสำหรับคนที่รู้แล้วแหละว่าเราจะเข้าคณะไหนแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเตรียมตัวข้อสอบยังไงหรือแบบคนที่มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วใกล้โค้งสุดท้ายเต็มทีแล้วแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังเก็บเนื้อหาไม่หมดเลย Monkey Everyday ก็จะมีการจับลำดับความสำคัญว่าแบบอันนี้จะต้องรีบดูรีบอ่านรีบศึกษาอันนี้ลองลงมาลองลงมาลองลงมาเจ๋งมากๆอยากให้ทุกคนลองที่ Monkey Everyday นะครับเข้าไปดูกันประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับพอร์ตที่อยากจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือสิ่งที่น้องๆอาจจะไม่รู้คือเราจะต้องปรับปรุงพอร์ตตลอดเวลาเพื่อให้มันเหมาะสมแล้วก็เป็นเหมือนกับทำให้เราเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการที่จะหยิบเราไปนึกออกปะในการทำพอร์ตสมัยนี้มีเครื่องมือมากมายหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าจะทำเองอะไรเงี้ยเขามี template เขามี pattern ให้เราทำเครื่องมือฟรีก็เต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะให้ข้ามเรื่องการทำพอร์ตไปอยากจะให้ตั้งใจกันสมมติว่าพี่จะเลือกคนเข้าทำงานพี่ก็จะเลือกคนที่ตั้งใจทำพอร์ตเพราะว่ามันเป็นส่วนที่จะวัดได้ว่าคนคนนี้มีความตั้งใจมีความแบบว่าละเอียดรอบคอบมากแค่ไหนน้องๆก็เหมือนกันพี่ก็ไม่อยากจะให้น้องๆได้พลาดโอกาสสำคัญในการทำคะแนนอันนี้ไว้สรุปเรื่องราวในการทำพอร์ต portfolio ต้องแสดงความเป็นตัวตนของเราต้องสื่อสารได้ชัดเจนเรียบง่ายเข้าใจง่ายที่สุดเลือกผลงานเด็ดๆให้เหมาะกับคณะของเราใส่ใจกับทุกๆรายละเอียดวันนี้เป็นการมาแชร์เทคนิคข้อมูลสำคัญเผื่อน้องๆจะหยิบเอาไปใช้งานกันได้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะ Monkey Everyday สถาบันกวดวิชาที่ใส่ใจเด็กยุคใหม่เด็กยุคใหม่อย่างเราๆ <laughs> แล้วก็ขอฝากสำหรับการเตรียมสอบโค้งสุดท้ายนี้ระบบ T-CAS ของ Monkey Everyday เนี่ยที่จะช่วยวางแผนในการสอบในการเตรียมสอบ T-CAS ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดออกแบบคอร์สเรียนตามเป้าหมายจัดลำดับความสำคัญให้ตรงกับเป้าของเราชี้จุดสำคัญในช่วงโค้งสุดท้ายให้แบบครบครันมากๆนะฮะกระซิบโปรโมชั่นให้ฟังกันนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อใครสนใจโปรตามใจเลือกเรียนได้ตามใจคุณว่าฉันตอนนี้เขามีลดสูงสุดถึง 50% แพ็ค2เดือนจาก 1,800 บาทเหลือ 1,500 บาทแพ็ค4เดือนจาก 3,600 บาทเหลือ 2,340 บาทแพ็ค6เดือนจาก 5,400 บาทเหลือ 2,700 บาท แล้วก็ถ้าชวนเพื่อนมาเรียนด้วยเนี่ย ก็คือจะได้ cashback คืนคนละ 200 บาท และถ้ากรอกโค้ด MKEAT 30PA รับส่วนลดไปเลย 100 บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Monkey Everyday หรือว่าลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเรื่อง portfolio หรือยังไม่เข้าใจจุดไหนอยากจะให้แนะนำเทคนิคเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมีไลฟ์กับทาง Monkey Everyday อีกทีหนึ่งที่จะมาคุยกันเรื่องนี้อีกเพราะงั้นติดตามที่รายละเอียดด้านล่างนะฮะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจนะฮะ See you guys later. Bye bye.